สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าได้ปกป้อง ผมเองที่จะ ไม่เป็นอันตราย ต่อโควิดครับ พี่น้องครับ ชีวิตของพวกเราอยู่ในการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากการรักษาโรค พี่น้องครับพระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน ในบางครั้งให้กับลูกของพระองค์ เป็นครั้งเป็นคราว เพื่อที่จะให้เห็นว่าพระองค์ยังทรงทำงานอยู่ครับ พระองค์ยังทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราได้ แต่หลักการเกี่ยวกับเรื่องการอัศจรรย์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนั้น พี่น้องครับพระเจ้าเป็นผู้ที่ดำเนินการครับ พระเจ้าไม่ได้อยู่ใต้บังคับบัญชาหรืออานัต ของคำอธิษฐานใดๆเลยพี่น้องครับพระเจ้าทำด้วยอำนาจอธิปไตยของพระองค์ เราทั้งหลายอธิษฐานได้ทูลขอได้วิงวอนได้แต่คำตอบมาจากพระเจ้าแต่พระองค์เดียว พี่น้องครับ พระเยซูไม่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไร ตลอดเวลานะครับ พระเยซูไม่ใช่ไปที่ไหนก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ สำแดงการอัศจรรย์เหมือนกับนักมายากลที่เรียกร้องความสนใจ แต่พระเยซู พระองค์ทรงมีพื้นฐานการแสดงการอัศจรรย์ หรือทำการอัศจรรย์ภายใต้หลักการก็คือความรัก เพื่อที่การอัศจรรย์เหล่านั้นจะดึงดูดให้คนได้มารู้จักกับพระองค์ ในเวลาเดียวกันฟังข่าวประเสริฐและเชื่อฟังพระองค์ ตัวอย่างเช่น ขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในเยรูซาเล็ม ใกล้ๆกับที่ซาตานทดลองพระเยซู พระเยซูทรงมองลงมาจากเนินเขาครับ แล้วร้องออกมาว่าโอ้เยรูซาเล็มเอ๋ยเยรูซาเล็มเอ๋ย เจ้าผู้เข่นฆ่าเหล่าผู้เผยพระวจนะ แล้วหินขว้างบรรดา ผู้ที่พระเจ้าส่งมาหาเจ้า เราปรารถนาอยู่เนืองๆที่จะรวบรวมลูกๆของเจ้า เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกๆไว้ใต้ปีก แต่เจ้าไม่ยอมเลย นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงคร่ำครวญ พระเยซูทรงคร่ำครวญเพื่อกรุงเยรูซาเล็มนะครับ การคร่ำครวญร้องไห้เรื่องกรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นความอัศจรรย์ แห่งการซ่อนสถานภาพที่แท้จริงของพระเยซูเองเลยก็ว่าได้ครับ ถามว่าทำไมพระเยซู ซ่อนสถานภาพที่แท้จริงของพระเยซูในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ในการใช้อำนาจอธิปไตย ในการดำเนินการอัศจรรย์ของพระองค์ จริงๆแล้วถ้าเราพูดกัน เราจะรู้ว่าพระเยซูแค่เอ่ยปาก ก็สามารถทำลายกรุงเยรูซาเล็มได้ พี่น้องว่าใช่ไหมครับ คำตอบคือใช่ครับ แค่พระเยซูสั่งการ กรุงเยรูซาเล็มก็ถูกทำลายได้ พระองค์จะสามารถ เรียกกองทัพทูตสวรรค์ลงมาทำลายก็ได้ แต่พระองค์กลับ ทำแค่มองและร้องไห้คร่ำครวญเพื่อเยรูซาเล็ม พี่น้องครับนั่นคือ การยับยั้งชั่งใจของพระเจ้า พระเยซูเองพระองค์ทรงอดทน พระเจ้าพระเยซูทรงยับยั้งชั่งใจไว้ ทรงซ่อนพระองค์เองครับ และทรงร้องไห้คร่ำครวญเพื่อกรุงเยรูซาเล็มที่พระองค์ทรงรัก ทำไมพระองค์ทำแบบนี้ครับ คำถามก็คือทำไมพระองค์ทำแบบนี้ คำตอบก็คือก็เพราะพระองค์อยากได้สิ่งที่อำนาจให้ไม่ได้ครับ พระองค์ปรารถนาสิ่งที่อำนาจให้ไม่ได้ นั่นก็คือพระองค์ปรารถนาการเชื่อฟังที่บังเกิดจากความรัก ไม่ได้บังเกิดจากการบีบบังคับ พระเยซูพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ไม่ต้องการให้ใครก้มหัวรับใช้เพราะถูกอำนาจกดขี่ แต่แท้จริงแล้วพระองค์ต้องการความรักจากพวกเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างถวายหัวถวายชีวิตเพราะเหตุที่เรารัก เพราะเหตุที่เรารักพระองค์ครับ พระองค์ต้องการความรักจากเรา ดังนั้นแทนที่พระองค์จะทรงทำลายกรุงเยรูซาเล็มหรือทำลายกรุงโรม หรือมหาอำนาจทั้งหลายในโลกนี้ พระองค์กลับเลือกหนทางที่ยากครับ ไม่เพียงแต่ยากเท่านั้นนะครับยังใช้เวลานานด้วย พระองค์ ทรงเลือกการลงมาเกิดเป็นมนุษย์ครับ ใช้ความรักใช้ความเมตตาใช้ความอดทน ใช้ความตาย เป็นชัยชนะซึ่งเกิดจากภายในครับ มีนักวิชาการคนหนึ่งนะครับชื่อจอร์จแม็กดาว จอร์จแม็กดาวนั้นสรุปรูปแบบที่พระเยซูใช้ครับ ท่านสรุปอย่างนี้ครับว่า แทนที่พระเยซูจะใช้ฤทธิ์อำนาจ บทขยี้อำนาจมืดในโลกนี้ แทนที่พระองค์จะเคี่ยวเข็นให้เกิดความยุติธรรมและทำลายล้างความชั่วร้าย แทนที่พระองค์จะสร้างความสงบสุข โดยตั้งตัวแทนของพระองค์มาปกครองก็ได้ แทนที่จะรวบรวมลูกหลานในเยรูซาเล็มมาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ไม่ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ก็ตาม แทนที่จะปกป้องพวกเขาจากความหวาดกลัวที่ทิ่มแทงจิตใจ พระองค์กลับปล่อยให้ความชั่วร้ายเล่นงานพวกเขาอย่างเต็มที่ พระองค์ชอบวิธีการช่วยเหลือที่ชักช้าไม่ทันใจหรือทันท่วงที แก้ไขปรับปรุงคนดีเพื่อคว่ำซาตานไม่ใช่แค่ควบคุมมันไว้ ถ้ารักความชอบธรรมก็ต้องทำให้มันเกิดและเติบโตไม่ใช่การแก้แค้น พี่น้องครับนี่คือหลักการที่พระเยซูทำ ผมจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแทนที่พระเยซูจะใช้อำนาจในการให้คนชอบพระองค์ แทนที่จะปกป้องพวกเขา พระองค์กลับปล่อยให้ความชั่วร้ายเล่นงานพวกเขาอย่างเต็มที่และพระองค์ใช้วิธีการช่วยเหลือที่ทันท่วงที พระองค์ปรารถนาที่จะแก้ไขปรับปรุงคนให้ดีเพื่อคว่ำซาตาน พระองค์ได้ทรงใช้ความรัก ซึ่งเป็นพระคุณ ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราครับ ตลอดช่วงเวลาที่พระเยซู ทรงดำเนินอยู่ในโลกนี้ตลอดช่วงชีวิตที่พระเยซูมีอยู่ในโลกนี้พระองค์ต้องอดทนครับอดทนต่อแรงกดดันที่อยากให้พระองค์ทำอะไรเร็วๆ แบบใจเร็วด่วนได้เนี่ยครับพระองค์ไม่ทำครับ พระองค์ทรงอดทน ต่อศัตรูที่มาข่มเหง และเพื่อพระองค์ทรง สอนเราว่าให้เราอวยพรศัตรูให้อธิษฐานเผื่อ คนที่ แช่งด่าเราพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความรักและพื้นฐานความรักนี่เองครับ ทำให้เราไม่ได้เห็นการอัศจรรย์ทุกครั้ง ที่เราอยากจะเห็น ทำให้คนอิสราเอลทุกครั้ง อยากจะเห็น พระเยซูเป็นพระเมสสิยาขี่ม้าขาวเป็นอัศวิน ปรากฏว่าพวกเขาไม่เห็นครับ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินของพระเยซูนั้นประกาศด้วยความรัก พี่น้องครับเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับ พี่น้องคิดว่ามันย้อนแย้งไหมครับ ถ้าพระเยซูรักเราทำไมพระเยซูไม่รีบช่วยเรา ถ้าพระเยซูรักเรา ทำไมพระเยซูไม่รีบทำการอัศจรรย์ ผมอยากจะตอบกับพี่น้องว่า เพราะพระองค์มีแผนการที่ดีและเลิศประเสริฐมากกว่าการทำการอัศจรรย์ ที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ ซึ่งเป็นแผนการของพระเจ้า พี่น้องครับ แผนการของพระเจ้านั้นอยู่ เบื้องบน อยู่ เหนือความคิดของเราอยู่เหนือความปรารถนาของเรา หลายครั้งทีเดียว การอัศจรรย์ไม่ได้เกิดขึ้นตาม การร้องขอของเรา แต่พระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่เหนือกว่านั้นครับเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นสิ่งที่เกินความคาดคิดของเรา พี่น้องทราบไหมครับว่าการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยนะครับได้บันทึกถึงการอัศจรรย์ของพระเยซูไว้ ทั้งหมดเนี่ยมี36ครั้งครับ แต่พวกเราเองนะครับ ไม่มีใครสักคนเลย ที่เคยเห็นพระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนไม่มีใครสักคนที่เคยเห็นพระเยซูทำการอัศจรรย์ที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ใหม่เพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสมัยนั้น เราได้ยินได้ฟังและเราก็ศรัทธาเราเชื่อ และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการมากกว่าครับ มากกว่าการเห็นการอัศจรรย์ แต่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาก็คือ ให้เราทั้งหลายได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก และเรื่องนี้เป็นการอัศจรรย์สูงสุด พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพวกเราในวันนี้ แม้ว่าพระเยซูจะทำการอัศจรรย์เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ แต่พระองค์ตระหนักว่ามันเป็นดาบสองคมครับ พระองค์ใช้การอัศจรรย์กับเหล่าสาวกเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ ทำการอัศจรรย์ให้กับคนยิว เพื่อที่คนยิวจะรู้ว่า พระองค์เป็นใคร พระเยซูทรงทราบดีครับพระองค์รู้ดีว่าการอัศจรรย์ในสมัยโมเสสเอลียาเกิดผลในระยะสั้นๆเท่านั้น จริงอยู่ครับการอัศจรรย์ดึงดูดผู้คนได้ แต่ไม่ส่งผลระยะยาวแบบยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูได้กล่าวถึงและสอนเรื่องที่ยากกว่านั้นอีก นั่นก็คือการเชื่อฟังพระองค์ต่างหากครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ แทนที่เราจะคาดหวังการอัศจรรย์ คาดหวังที่พระเจ้าจะ ทำอะไรบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ แต่พี่น้องครับพระองค์ต้องการการเชื่อฟัง พระองค์ต้องการให้เราที่จะมอบชีวิตของเราไว้วางใจพระองค์ และนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการอัศจรรย์ พระเยซูตรัสว่า ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพงทั้งหลาย พี่น้องหลายๆคน หลายๆท่านของข้าพระองค์ กำลังตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก ตกอยู่ในการข่มเหง ตกอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ขาดแคลนและฝืดเคือง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ หลายๆท่าน ตกอยู่ในสภาพสุขภาพร่างกายที่ไม่ดี ขอพระเจ้าเสริมกำลัง การอัศจรรย์ของพระองค์หากเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงสำแดงการอัศจรรย์ด้วยเถิด หากไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ในการใช้การอัศจรรย์ขอโปรดประทานความเชื่อศรัทธาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอประทานชีวิตแห่งการเชื่อฟัง เพื่อที่ทั้งหลายจะได้เห็นถึงการทรงนำของพระองค์ และทั้งหลายเชื่อว่าการทรงนำของพระองค์เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ เป็นไปตามความประสงค์ของพระองค์ ซึ่งเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาก ที่เปลี่ยนชีวิตของข้าพงหลาย แม้ว่าไม่มีการอัศจรรย์แต่ชีวิตของข้าพงหลายเปลี่ยน เพราะการเชื่อฟัง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้เข้าใจถึงความลึกซึ้งในหลักการแห่งการเชื่อฟังที่พระองค์ปรารถนาให้เกิดขึ้น ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายดำเนินไปด้วยการเชื่อฟังด้วยความยำเกรงพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด กราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ